มีสลากชุดนาคราชฝาก 1,000 ลุ้น 2 ล้าน ลุ้น 50,000 ลุ้น 5,000 และเลขท้าย 2 ตัว เลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 ก็ได้รางวัล ซื้อสลากได้ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน ลงทุน 100,000 รับผลตอบแทน 1.72% ต่อปี ลงทุน 1 ล้าน รับผลตอบแทน 1.82% ต่อปี ซื้อสลากหรือสอบถามรายละเอียดที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาแพร่ 054621490-5 หรือแอปพลิเคชัน GHB Orgen ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
อย่างเขา ไม่ว่านานแค่ไหนทุ่มสุด
มีไทยดีกันหรือยัง ถ้ายังไปโหลดได้เลยกับแอปพลิเคชันไทยดี ใช้แทนบัตรประชาชน เพื่อการใช้ชีวิตที่สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย มิติใหม่ของการทำธุรกรรมภาครัฐ และเอกชนบนมือถือสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต อยู่ไหนก็สมัครได้ ลืมบัตรประชาชนก็บินได้ ยื่นภาษีได้ทุกที่ แจ้งย้ายที่อยู่ ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งด้วยแอปพลิเคชันไทยดี ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดี ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศ โดยกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ประกาศเจตนารมณ์ให้จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่ใสสะอาด สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนในจังหวัดแพร่ต้องพร้อมใจกันปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรมดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่รับของขวัญของกำนัน และไม่เรียกรับผลประโยชน์ทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ สุจริต โปร่งใส จังหวัดแพร่ใสสะอาด งดรับ งดให้
No gift policy.
รู้หรือไม่การนำข้อมูลปลอม ข่าวปลอม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทุจริตหลอกลวง หรือข้อมูลความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย การก่อการร้าย รวมถึงข้อมูลลามก ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือแค่บางส่วนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่การแชร์หรือส่งต่อข้อมูลเท็จเหล่านั้นล้วนมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หากการกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไป ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รู้อย่างนี้แล้วเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าเชื่อจนกว่าจะรู้ความจริง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
จากอดีตถึงปัจจุบัน ในยามที่คนไทยทุกข์ร้อนรำเค็ญไม่ว่าจะอยู่หนไหน เหนือ ใต้ ออกตก สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ไม่เคยทอดทิ้งพระสกนิกร ทรงให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนทุกครั้งไป สร้างขวัญและกำลังใจแก่พระสกนิกรตลอดมา ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นฮักพระลอ จ่อแฮสีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแป้นี่ใจ๋งาม จาวจังหวัดแป้ขอต้อนฮับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ตี้มาเยือนหมู่เฮา ด้วยความยินดียิ่งเจ้า
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว สวทแพร่ FM 91 MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นข่าวท้องถิ่น ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 โดยมีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ พาณิชย์จังหวัดแพร่นำผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ไม้สักจังหวัดแพร่ร่วมงานแพร่เฟอร์นิเจอร์แอนด์คราฟต์ 2024 งานบ้านและสวนแฟร์ Mid Year 2024 วิทยาลัยชุมชนแพร่จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยปิดการท่องเที่ยวและพักแรมประจำปี 2567 จังหวัดแพร่กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชน ร่วมชมความงดงามของไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เปิดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวค่ะ พาณิชย์จังหวัดแพร่นำผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ไม้สักจังหวัดแพร่ร่วมงานแพร่เฟอร์นิเจอร์แอนด์คราฟต์ 2024 งานบ้านและสวนแฟร์ Mid Year 2024 นางอารีเหลืองฮิรันพาณิชย์จังหวัดแพร่นำผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ไม้สักจังหวัดแพร่ร่วมงานแพร่เฟอร์นิเจอร์แอนด์คราฟต์แฟร์ 2024 งานบ้านและสวนแฟร์ Mid Year 2024 ประจำปี 2567 ภายใต้กิจกรรมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจังหวัดแพร่ 2024 ไม้สักหม้อห้อม ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 11 สิงหาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ฮ.102 โซนเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน ศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคบางนา ซึ่งถือเป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่และครบครันที่สุดเพื่อคนรักบ้านและสวน โดยเลือกชมช็อปสินค้าเฟอร์นิเจอร์ได้มากมาย ของตกแต่งบ้าน สินค้าสัตว์เลี้ยง สินค้าแคมปิ้ง ต้นไม้ ของแต่งสวน สินค้าทำมือ งานอาร์ตงานคราฟต์ โดยมีอาจารย์พงศธรกันทวงศ์จากวิทยาลัยชุมชนจังหวัดแพร่เข้าร่วมกับสมาคมการค้าผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์ไม้จังหวัดแพร่นำเก้าอี้บุญส่งที่ผ่านการวิจัยสำหรับผู้สูงอายุร่วมแสดงในงานด้วย วิทยาลัยชุมชนแพร่จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคมนี้ ดร.ประทีป บินชัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนแพร่เปิดเผยว่า วิทยาลัยชุมชนแพร่ได้กำหนดจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคประจำปี 2567 วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อมและสังคม BCG ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม 2567 ณ วิทยาลัยชุมชนแพร่ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ร่วมกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรียนรู้เพิ่มทักษะทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เรียนเล่นงานอาชีพ ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมทั้งเชิญชวนให้นักเรียนนักศึกษาที่สนใจ สมัครเข้าร่วมการแข่งขัน เครื่องร่อนกระดาษประเภทแม่นยำ ประเภทร่อนไกล ตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แปรรูปอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่น จรวดขวดน้ำประเภทแม่นยำ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ วาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ออกแบบโปสเตอร์ทางคอมพิวเตอร์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ โดยรับสมัครภายในวันที่ 13 สิงหาคม 2567 ติดต่อได้ที่นายกิติพร สังฆดิตอาจารย์โจ 081 886 6939 ซึ่งในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติยังมีกิจกรรมนิทรรศการพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และนิทรรศการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมของวิทยาลัยชุมชน กิจกรรมโกกรีน ปลูกผักไมโครกรีน การทำสมุนไพร การฝึก CPR การท่องเที่ยว ท่องเที่ยวฟาร์มเกษตร สาธิตการบินอากาศยานไร้คนขับ จากวิทยาลัยชุมชนแพร่ จึงขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองประชาชนที่สนใจ เข้าร่วมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม 2567 นี้ ที่วิทยาลัยชุมชนแพร่ อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมประจำปี 2567 นายประวิทย์ใจคำหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยแจ้งปิดการท่องเที่ยวและพักแรมประจำปี 2567 เพื่อให้การบริหารจัดการการท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับสภาพอากาศในแต่ละฤดูกาลและความสามารถในการรองรับได้ของทรัพยากรและเพื่อเปิดโอกาสให้ทรัพยากรธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยได้ฟื้นตัวประกอบกับในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนเป็นช่วงของฤดูฝนอาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มซึ่งอาจจะเป็นอันตรายแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวและพักแรมยังแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยได้ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวและเป็นการป้องกันอันตรายจากสัตว์ ขออภัยค่ะอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและสัตว์มีพิษ อาจจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวได้จึงขอประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมในเขตอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยประจำปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 30 กันยายน 2567 ทั้งนี้อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยยังคงปฏิบัติภารกิจเป็นปกติสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางโทรศัพท์หมายเลข 081 030 8663 หรือติดต่อผ่านช่องทางเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย จังหวัดแพร่กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 จังหวัดแพร่กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดแพร่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ และในเวลา 7:30 น. บูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์ให้ศีล ประธานถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เจริญสมาธิ ถวายผ้าไตรจำนวน10ไตร และถวายเครื่องไทยธรรม ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร50 รูป พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม ในเวลา 17 นาฬิกาเปิดลงทะเบียนวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ GMS ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ เวลา 18 นาฬิกาหัวหน้าศูนย์ราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชน ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองตามลำดับเวลา 19:19 น.วางพานพุ่มทองพุ่มเงิน ถวายธูปเทียนแพ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล กล่าวถวายพระพรชัยมงคล ผู้ร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทย สำหรับการแต่งกายข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ เครื่องแบบปกติขาวไม่สวมหมวก จิตอาสาพระราชทาน ชุดจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนชุดผ้าไทย ชุดสุภาพโทนสีฟ้า รัฐบาลเชิญชวนประชาชนร่วมชมความงดงามของไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เปิดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้แก่สะพานภูมิพล 1 และ 2 พื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการ สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์จังหวัดนนทบุรี พร้อมชมทัศนียภาพแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืน กระตุ้นการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 สิงหาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาโดยในวันที่ 12 สิงหาคม ชมได้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและเชิญชมการแสดงม่านน้ำอันตรการตา เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในชื่อชุดการแสดง ม่านน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณ แม่แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดเรื่องราวพระราชประวัติ พระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจ ผ่านการแสดงม่านน้ำพุ การแสดงมีขึ้นในวันที่ 11 ถึง 12 สิงหาคม 2567 2 รอบ คือเวลา 19 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา 30 นาทีในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 มีการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติ เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เวลา 19 นาฬิกาผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ อุทยานเบญจสิริ ถนนสุขุมวิท เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร พร้อมกับยกเว้นค่าผ่านทางด่วน 3 สายทางได้แก่ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร 20 ด่าน ทางพิเศษศรีรัตน์ 31 ด่าน ทางพิเศษอุดรรัฐา บางปะอินปากเกร็ด 10 ด่าน ในวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567
การล่อลวง บังคับ ขู่เข็ญ กักขังผู้หญิงหรือเด็ก เพื่อการค้าประเวณี ใช้แรงงานเยี่ยงทาส หรือเป็นขอทาน ล้วนแต่เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย และมูลนิธิ World Childhood Foundation ในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน
หมายจับปลอมจากกลุ่มผู้ก่อเหตุคอลเซ็นเตอร์ที่ส่งมาทางไลน์ของผู้เสียหาย คือหลักฐานที่แม่ค้าขายเครื่องสำอางออนไลน์ในอำเภอหาดใหญ่นำเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรคอหง หลังจากมีกลุ่มผู้ก่อเหตุคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์เข้ามา อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัตรเครดิตของธนาคารแห่งหนึ่ง พบการปลอมแปลงเอกสาร และอ้างว่ามีชื่อของผู้เสียหายไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินที่เกี่ยวกับยาเสพติด จากนั้นใช้กลอุบายขอไลน์ของผู้เสียหาย และมีชายคนหนึ่งวิดีโอคอลเข้ามา อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนจะส่งหมายจับจากศาลจังหวัดขอนแก่นมาให้ดู ทำให้ผู้เสียหายตกใจ จึงโอนเงินที่มีอยู่ทั้งหมด 1,700,000 บาท เข้าบัญชีของผู้ก่อเหตุ
โทรมานะคะ ที่เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นเหมือนในแอปเนี่ยเราไปติดตั้งได้เลยว่ามันจะขึ้นว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพ แต่เอาจริง ๆ แล้วนะคะ บอกเลยว่าฝากไว้เลยว่า มันไม่ได้ขึ้นนะคะ ของหนูอะเป็น iPhone มันไม่ได้ขึ้นว่ามิจฉาชีพมันขึ้น044ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เขียนว่ามิจฉาชีพ แต่พอเราวางคุยเสร็จเท่านั้นค่ะ มันจะขึ้นว่ามิจฉาชีพ ค่ะ แต่เหมือนเวลาถ้าเราสั่งของจากเคอรี่ก็ขึ้นเคอรี่เลยปกติ แต่อันนี้ไม่ได้ขึ้นอะไรเหมือนเป็นเบอร์ที่044จากธนาคารจริง ๆ เลยอะค่ะ แล้วการที่เขาคุยก็ เลียนแบบมาจากเหมือนเพราะเราก็ใช้บัตรเครดิตบางทีเราก็มีเขาก็โทรมาหาเรา มันก็คือการคุยอะไรกันแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะแต่ละวันยุ่งกับการทำงาน ไม่ได้ติดตามข่าวสาร ส่วนเงินที่สูญเสียไปนั้นเป็นเงินทั้งหมดในบัญชี และอยากให้ตำรวจช่วยติดตามขบวนการนี้มาดำเนินคดี
จังหวัดแพร่ขอเชิญสร้างบารมีเสริมมงคลชีวิตตามเส้นทางท่องเที่ยว นมัสการพระธาตุพันปี สักการะพระธาตุช่อแฮ พระธาตุดอยเล็ง พระธาตุสิงหอุตรนคร พระธาตุศรีชุม พระธาตุหลวงชัยช้างค้ำ พระธาตุหัวข่วง พระธาตุปงสนุก พระธาตุพระร่วง พระธาตุปูแจ พระธาตุแหลมลี่ พระธาตุขวยปู พระธาตุจอมแจ้ง พระธาตุเนิ้ง พระธาตุไห่สร้อย และพระธาตุห้วยอ้อ สายมูห้ามพลาด ไปเคาะระฆังให้ดังระเบิด ให้ชีวิตสุดบรรเจิด ปังปังปัง สาธุ เที่ยวแพร่ เที่ยวสนุก ได้ความสุขทุกฤดู คนแพร่นี้ใจงาม
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนสุราข้ามประเทศผิดกฎหมาย
อ้าวไอ้จ่อย เอ็งไปเอาเหล้าที่ไหนมาเยอะแยะนะเหรอ
เฮ้ฉันข้ามไปเอาจากประเทศเพื่อนบ้านเราไงพี่อ้วน มันถูกดีกะว่าจะเอาไปฝากผู้ใหญ่สักหน่อยนะ
จะบ้าเหรอเฮ้ย เดี๋ยวพวกตำรวจมาเจอก็โดนจับหรอก อย่าทำเป็นเล่นไปนะ โดนข้อหาขนเหล้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ กฎหมายว่าไว้ การที่เราขนสุราเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทย ปริมาณมากกว่า 1 ลิตร โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางสรรพสามิตถือว่ามีความผิดนะคะ เจ้าหน้าที่สรรพสามิตสามารถแจ้งความ มีโทษปรับเงินถึง 1,000 บาทเลยนะคะ ฉะนั้นระวังทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวนะคะ
เป็นไงล่ะฮะข้าไม่ได้ล้อเล่น อยากเสี่ยงไหมล่ะฮะแต่ข้าไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยพี่อ้วนทำเป็นไม่รู้จักกันเลยนะ รอก่อน รอฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะเอาไปคืนก่อน เดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกันนะพี่อ้วนรอก่อน
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
วันเข้าพรรษาของทุกปี ถือเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ
เชิญชวนงดเหล้าเข้าพรรษา ปลอดเหล้าปลอดโรค ปลอดภัย ห่างไกลโควิด -19 ด้วยวิธี 1 ลด 3 เพิ่ม ลดการดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มเงินในกระเป๋า เพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย เพิ่มความสุขในครอบครัว
ประเมินความเสี่ยงได้ที่สถานพยาบาลทุกแห่ง หรือผ่านเว็บไซต์ติดเหล้ายัง .com สายด่วนเลิกเหล้า 1413 และงดเหล้าเข้าพรรษาออนไลน์ได้ที่ www.stopdrink.com
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคใต้ตอนล่าง โดยยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นเป็นปานกลาง ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศเมียนมา ประเทศลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ร้อนขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา มีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยในระยะนี้ให้ระมัดระวัง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ทัศนวิสัย 10 กิโลเมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 36.5 องศา อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้าวันนี้วัดได้ 25.4 องศา คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 36 องศา อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:49 น. วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:01 น.ค่ะ จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น ขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตในโครงการน้อมจิตบริจาคโลหิต ถวายสดุดี 92 พรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ตลอดเดือนสิงหาคม 2567 พิรุณพรแสงสร้อย อ่าน